วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับที่พุทธมณฑลนะครับ มาบูชา พระฉลอง 25 พุทธศตวรรษปี 2500 นะครับให้ FC วันนี้ก็เลยมาถึงที่อีกครั้งนะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับเพราะว่า วันนี้คนมาเช่าบูชากันเยอะมากนะครับกระแสแรงมาก สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางแคนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าสถานีหลักสอง กำลังจะพาเพื่อนๆไป เช่าวัตถุมงคลให้ FC นะครับ FC ฝากเช่านะครับพระฉลอง 25 พุทธศตวรรษปี 2500 นะครับ ผมจะนั่งรถเมล์นะครับสาย 547 นะครับ ไปลงที่สวนพุทธมณฑล นี่ทุกคนมาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันครับ นี่ครับราคา 25 บาทนะครับ รถเมล์ไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้จะเหลือเยอะไหม เพราะตั้งแต่ผมไปถ่ายทอดลงช่องก็กระแสแรงมากนะครับ มาถึงแล้วเพื่อนๆนี่ลงตรงนี้เลย แล้วก็เดินไปตรงนี้เข้าไปในสวน สำหรับใครที่ยังไม่เคยมา สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะฝากผมเช่าบูชาให้นะครับผมต้องบอกไว้ ว่า พระนี่องค์ละ200นะครับผมก็จะบวกเพิ่มองค์ละ150นะครับ รวมแล้วก็พระต่อองค์ก็350นะครับ รวมทั้งค่าส่งค่าเดินทางด้วยนะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่ากระแสกำลังมาแรงนะครับ ตั้งแต่ผมมา ถ่ายทอดรีวิวอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ กระแสก็ตอบกลับดีนะครับ เพราะว่าคนแห่มาเช่าบูชากันเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไม่ค่อยรู้นะครับเพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าวัตถุมงคลปี 2500 จะเหลืออยู่นะครับ หรือใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็ฝากให้ผมเช่าบูชาให้ได้นะครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับบวกเพิ่มองค์ละ150นะครับก็ถือว่าเป็น ค่าน้ำค่าเดินค่าส่งค่า ต่างๆนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับบวกองค์ละ150เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
กุศลสร้างทานบารมี
วันนี้จะ
สร้างอริยทรัพย์เสริมความเป็นสิริมงคล
เหลือเยอะหรือเปล่านะครับกระแสจะเป็นยังไงครับคนจะมาเช่าบูชาเยอะหรือเปล่า
ให้กับตนเองครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าวัน ญาติธรรมเดินทางกัน ทำบุญของท่านทางเราจะจัดให้มีใบอนุโมทนาบัตรให้กับทุกท่านครับเมื่อท่านได้รับใบอนุโมทนาบัตรแล้วนะครับให้ท่านติดต่อขอรับชุดสังฆทาน
นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าบูชานะครับ พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เหรียญที่ระลึกเหรียญสมโภชธรรมจักรจำลองนะครับ ก็
ประจำยันวัตถุที่รับรองนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับและ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ช่วงของการทำบุญถวายสังฆทานในรอบต่อไปนั่นเองนะครับท่านใดที่มาถึงแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นญาติธรรมผู้ที่มาทำบุญกับหลวงพ่อใหญ่เป็นประจำนะครับนี่แหละครับสายบุญสายศรัทธาเดินทางกันเข้ามายังพุทธมณฑล
ตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 14:30 นะครับก็คือบ่าย 2 โมงครึ่ง แล้วก็เริ่ม 8 โมงเช้านะครับ ต้องบอกไว้นะครับ เสาร์และอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันอื่นๆถ้าเพื่อนๆมาก็จะไม่มีนะครับ มาทำบุญสังฆทานได้มาเช่าวัตถุมงคลได้ครับ
ทุกท่านครับ
นี่ครับ ร่วมบูชาพระฉลอง
ทำบุญที่พุทธมณฑลของเรานะครับก็ขอเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่า
25 พุทธศตวรรษปี 2500 นะครับ ปี 2500 ก็จะเหลือเนื้อดินแล้วก็
เราเองก็ไม่ได้ผูกขาดพระสงฆ์นะครับที่มาเป็นการสู่
เรียกว่าเนื้อนิกเกิลหรืออัลปาก้านะครับนี่
สังฆทานวัดหนึ่งวัดใดนะครับเราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในหลากหลายอารามเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับเราทุกท่าน
ราคา 200 นะครับ 200 แล้วก็มี เหรียญสมโภชพระประธานพุทธมณฑลภปร รศ
ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ในหลากหลายอารามนั่นเองนะครับนี่ก็คือความพิเศษในการทำบุญที่พุทธมณฑลของเราจัดไว้ให้กับทุกท่านซึ่งเป็นลูกหลานหลวงพ่อใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนนั่นเองนะครับทำบุญกับเราได้บุญอย่างไรนะครับทำบุญกับหลวงพ่อพระประธานพุทธมณฑล
200 นะครับ ปี 2525 นะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำ 99,999 บาทนะครับมีเนื้อทองแดงนะครับ 499 นะครับอันนี้พศ 2525 นะครับ แล้วก็มีปี 39 นะครับก็มี เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษก
ได้อานิสงส์มากมายเหลือเกินนะครับ
ปี 39 นะครับ
หนึ่งนะครับท่านทำบุญโดยการถวายทาน
30 บาท แล้วก็ ธรรมจักรเนื้อเรซินนะครับสูง
ท่านได้สร้างทานออกมาอานิสงส์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอานิสงส์มากด้วยนะครับการทำบุญ
4 นิ้ว 200 นะครับ นี่ก็คือ วัตถุมงคลที่มีอยู่ ในปัจจุบันนะครับ เวลาเราจะเช่าบูชานะครับ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเราอยากดูรุ่นไหนนะครับ เจ้าหน้าที่จะยกออกมาทีละชุดนะครับ จะไม่มีให้ เดินชมโดยทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหม ใครอยากได้รุ่นไหนเขาก็จะยกมาเป็นถาดๆให้เราได้ส่องได้เลือก เจ้าหน้าที่บอกกระแสแรงมากตอนนี้ครับ มีคนมาเช่าบูชากันเยอะ ก็รีบๆหน่อยนะครับ ก็มีสิทธิ์จะหมดเหมือนกันนะ เพราะมีหลายๆช่องนะครับมา ถ่ายทอดและก็อัปเดต กระแสก็เลยกลับมาแรงอีกครั้งนะครับ
พระภิกษุสงฆ์
นี่ครับเพื่อนๆ เช่าให้ FC แล้วนะครับ
รับ
FC ฝากเช่าได้กลับมาอีกครั้งนะครับ
ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ต้องบอกเพื่อนๆนะครับถ้าใครจะให้ผมเช่าให้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ราคา ที่นี่ 200 บาทนะครับ
เพื่อประโยชน์
พี่สมยศบวกเพิ่มองค์ละ 150นะครับ
เพื่อความสุข
เป็นค่ารถค่าส่งให้นะครับค่าจัดส่ง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเองก็ได้
ตลอดกาลนานเท
จะได้มาเลือก จะได้เอากล้องมาส่องนะครับ
สา
นี่ของปี
ธุ
2500 นะครับ พระพุทธศตวรรษนะครับพระฉลอง
และในลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านได้น้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
25 พุทธศตวรรษนี่ อัน้นี้บอกเพื่อนๆสำหรับที่ว่า
แด่พระสงฆ์นะครับ
อยู่ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้เดินทางมา
ซึ่งหลังจากนี้แล้วนะครับพระสงฆ์ท่านเองก็จะได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคาถา
อยากให้พี่สมยศมาเช่าให้นะครับ ทั้งสองแบบ ก็จะคิดราคานี้นะครับ
เพื่อเป็นข้ออรรถข้อธรรมเป็นคติเตือนใจที่เราท่านทั้งหลาย
นี่ ราคานี้เป็นเนื้อผงก็มีนี่
จะได้น้อมนำไปปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ถ้ามาเช่าที่นี่ 200 ต้องบอกไว้ก่อนเช่าที่นี่องค์ละ200
ในส่วนที่ท่านถวายเรียบร้อยแล้วให้ท่านกลับไปนั่งประจำอย่างเก้าอี้ที่รับรองนะครับ
แต่ถ้าเช่า ฝากพี่สมยศเช่าให้ส่งให้ คิดเพิ่มองค์ละ 150นะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ที่กรวดนำให้ท่านเดินไปหยิบที่กรวดน้ำบริเวณด้านข้างครับ
จาก 200ก็เป็น 350ถือ้ว่าเป็นค่ารถค่าส่งค่า พัสดุค่าจัดส่งให้นะครับ ก็ยินดีมาเช่าให้นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ <laughs>
ท่านที่
นี่เพื่อนๆเอาให้ดู
แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้นำชุดผ้าไตรมาวางเอาไว้ให้เบื้องหน้าพระสงฆ์ทั้ง 5รูปนะครับเรียนเชิญท่านเข้าถวายได้
สำหรับใครที่ ยังไม่เห็นชัดๆนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง อันนี้สร้างปีพ.
ในเวลานี้ได้เลยครับ
ศ. 2500 นะครับที่ผมเคยมาถ่ายเพื่อนๆได้ดู
เรียนเชิญเลยครับ
ตอนนี้กระแสแรงมาก กระแสแรงคนมา
ท่านซึ่งเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับซึ่งวางเบื้องหน้าพระสงฆ์ทั้ง 5 รูปนะครับเรียนเชิญท่านถวายได้
เช่าบูชาเยอะมากนะครับนี่เป็นพระผง พระผงก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีๆอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ
เลยครับ
เป็น เรียกได้ว่ามวลสารอะ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะบางทีก็เยอะบางทีก็น้อย ผมถึงบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมา เลือกเช่าบูชาเองจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าอยู่ไกลไม่มีโอกาสก็ฝากผมเช่าได้ผมก็จะดูให้
อันศีลทานภาวนา กันพระทานสวรรค์
นี่
กุศลส่งคงสุขภพนิรันดร์
ก็จะเนื้อต่างกันอยู่นะ
เกษมสันแสนสุขแล้ว
นี่บางพิมพ์เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมนี่เห็นเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ดี สถานที่
เป็นผงพุทธคุณนะครับนี่
สะอาดได้เพราะ
บางองค์ก็ไม่มีนะ ไม่เหมือนกันนี่ตรงนี้นี่
สถานนั้นก็ต้องมีการตกแต่งเสริมเติม
เห็นไหม
ให้คงสวยคุณงามความดีไว้
นี่ เป็นสีๆนี่ผงพุทธคุณ
เช่นเดียวกัน พุทธมณฑลซึ่งเป็นบรรยากาศธรรมชาติปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา
องค์นี้สวยเลยนะ ไม่ได้มีทุกองค์นะครับ
ก็ต้องมีการตกแต่งตัดหญ้าให้สวยงาม
นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหลังนี่ก็จะมี
เราถามว่าปัจจัยเหล่านี้แหละที่จะได้น้อมนำไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้าก็ดี
ผงพุทธคุณนี่ มวลสารที่เขา
ให้คนมาตัดแต่งต้นไม้ก็ดีนะเพราะเราด้วยกัน
นำมาผสม
จรรโลงศาสนาด้วยการทำบุญเช่นในวันนี้มวล
บรรยากาศพุทธมณฑลนะครับร่มรื่นมาก ถ้ามีโอกาสก็พาครอบครัวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมาทำบุญมาถวายสังฆทานได้นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันนักขัตฤกษ์ หรือจะมาเช่าวัตถุมงคลก็ได้ครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากให้ผมเช่าบูชาให้ก็ติดต่อตามเบอร์นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ